สวัสดีครับชาว Dot Arena มาพบกับรีวิวฮีโร่รูทกันนะครับ รูทเป็นฮีโร่ทัพหน้าสายความแกร่งนะครับ จัดว่าเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างแปลกตัวหนึ่งคือในตอนแรกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัว tank sup นะครับ ที่มี skill คอย support ทีม แต่เมื่อ power เต็ม เมื่อกด ulti นะครับรูทจะกลายเป็นฮีโร่ที่อยู่แถวหลังสุด และคอย summon unit ออกมาช่วยต่อสู้ครับ และยังแจกให้ใช้กันฟรีๆนะครับ เพียงแค่ login ครบ แปด วันในเดือนเมษายนนี้ครับ ลองมาดู skill ของรูทกันนะครับ Delusion เป็นท่า Ultimate นะครับ เมื่อกดแล้วรูทจะแปลงร่างเป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่แถวหลังสุด แล้วก็จะไม่สามารถโจมตีหรือใช้ skill อื่นได้เลยนะครับ แต่จะมีความสามารถในการ summon ต้นพืชออกมาช่วยสู้ได้ครับ โดยพืชที่ summon ออกมาก็จะมีได้ สาม แบบนะครับ โดยจะมี ดอกทานตะวัน สามารถเพิ่ม power ให้กับรูทได้ ต้นนุ่น สามารถยิงเมล็ดโจมตีศัตรูได้ แล้วก็หัวหอม สามารถสร้างโดยใช้ power สองร้อย นะครับ โดยหัวหอมจะสามารถระเบิดตัวเองสร้าง damage กับ unit รอบๆได้ครับ ท่าที่สอง Forest Armor เป็นท่าที่จะเพิ่มเกราะให้กับฮีโร่หนึ่งตัวนะครับ โดยเพิ่มได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยเลยทีเดียว และฮีโร่ที่ใส่เกราะนี้ยังจะได้ฟื้น เอช พี ต่อเนื่องนะครับ โดยจะได้ฟื้นสูงสุดถึง ห้าพันสี่สิบ เอช พี เลยนะครับ ท่าที่สาม Invading Growth ท่านี้จะเป็นท่าที่รูทจะใช้เถาวัลย์ในการจับกลุ่มศัตรูไม่ให้เคลื่อนไหวนะครับ โดย unit ที่ถูกจับเนี่ยยังจะโดน damage ต่อเนื่องด้วยครับ skill ที่สี่ Seeding ท่านี้จะเป็น skill passive นะครับ ที่จะเพิ่ม เอช พี ให้กับพืชที่รูท summon ออกมาครับ โดยจะเพิ่มสูงสุดที่ ห้าพันสี่ร้อย เอช พี นั่นก็คือพืชแต่ละตัวจะอึดขึ้นมากเลยครับ ติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Fanpage Dot Arena นะครับ